การจับกุมบุกคอนโดบริษัทสำหรับการปลอมเอกสารเพื่อยื่นขอวีซ่าสถานทูต วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเมืองทองธานีการตรวจค้นเอกสารเกี่ยวกับการยื่นขอวีซ่าสถานทูต ได้เปิดเผยเหตุการณ์ ที่น่าสะดุดตาอย่างยิ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจพบเอกสารปลอมที่ยื่นขอวีซ่าประกอบการท่องเที่ยวของคนไทยที่ต้องการไปยุโรปซึ่งเป็นผลงานของกลุ่มบริษัทเอเจนซี่ที่รับจ้างการปลอมเอกสารเพื่อวางแผนขอวีซ่าให้กับลูกค้าของตน การตรวจค้นและจับกุมมีการดำเนินไปในหลายจุดของประเทศ เริ่มแรกที่คอนโดในย่านปากเกร็ดจากนั้นไปยังบริษัทที่ตั้งอยู่ในย่านสายไหม และสุดท้ายคือห้างหุ้นส่วนจำกัดในเมืองอุดรธานี ซึ่งทั้งหมดได้พบของกลางและเอกสารปลอมในปริมาณมากเป็นเอกสารเช่นรายการเดินบัญชีธนาคารหนังสือรับรองการทำงานและตราประทับบริษัท ซึ่งเป็นสิ่งจำลองและปลอมแปลงอย่างละเอียด นายนครและนางธนารีเจ้าของบริษัทที่ถูกจับกุมได้รับข้อหาปลอมเอกสาร และได้ยืนยันว่าเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการปลอมเอกสารเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการจับกุมพร้อมของกลางเพื่อนำสู่การสอบสวนเพิ่มเติม และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป การปลอมเอกสารเพื่อการขอวีซ่าไม่เพียงแต่เป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมาย และสร้างความเสียหายต่อสถานะของประเทศ แต่ยังเป็นการเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของประชาชน และอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้เช่นกัน เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องชะตากรรมที่เตือนให้ทุกคนระมัดระวังกับการใช้เอกสารและบริการจากบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือ และเป็นการยืนยันว่าการดำเนินการควบคุมและตรวจสอบเอกสารเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันการฉ้อโกงและการละเมิดกฎหมาย ในระดับต่างๆของสังคม